สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับก็วันนี้มาถึงตอนที่219นะครับในตอนที่219วันนี้เป็นเรื่องซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีตามคำสั่งศาลได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเพราะอะไรนะครับก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับช่วงนี้ก็มีภารกิจที่จะต้อง ทำนะครับ ก็ จะมาอัดวิดีโอนะครับให้แฟนคลับเนี่ยได้รับชมนะครับข้อกฎหมายดีๆในสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ตอบคำถามใครเนี่ย ก็ขออภัยณที่นี้เพราะว่ามีแฟนคลับหลายท่านได้ส่งคำถามได้โทรศัพท์ และก็ส่งเอกสารมานะครับ หาทนายเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ทนายบางครั้งก็อาจจะตอบ ไม่ครบทุกคนนะครับ หรืออาจจะตอบคำถามผิดพลาดนะครับก็นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องที่ละเอียดซับซ้อนนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับวันนี้นะครับมาถึงตอนที่219นะครับในตอนที่219ก็เป็นเรื่องซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีตามคำสั่งศาลได้รับความคุ้มครองเพราะอะไรเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในมาตรา 1330 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาบัญญัติว่า อะไรเขาบัญญัติว่าสิทธิ์ของบุคคลผู้ซื้อทรัพย์สินโดยสุจริตในการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาล หรือคำสั่งเจ้าพนักงานรักษาทรัพย์ในคดีล้มละลายนั้นท่านว่ามิเสียไป ถึงแม้ภายหลังจะพิสูจน์ได้ว่าทรัพย์สินนั้นไม่ใช่ของจำเลยหรือรีดรักษาหรือผู้ล้มละลาย นั่นหมายความว่ากฎหมายนั้นได้คุ้มครองผู้ซื้อทรัพย์สินโดยสุจริต นะครับตามคำสั่งศาลนะครับก็คือ เมื่อมีการขายทรัพย์นะครับ จากกรมบังคับคดีมีการขายทอดตลาดนะครับมีการเคาะไม้นะครับให้ผู้ซื้อราคาที่ เสนอราคาสูงสุดและวางเงินประกันและมีการชำระราคาครบถ้วนแล้วเนี่ย เป็นผู้ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแม้ว่าอะไรแม้ว่าตาม หนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือโฉนดที่ดินเนี่ย ของ คนที่ถูกขายทอดตลาดเนี่ยจะได้มีการโอนหรือส่งมอบการครอบครองไปยังบุคคลภายนอกก็ตามนะครับ เพราะอะไรครับเพราะมีคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ 1310/2556 ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2556 บอกว่าอะไร บอกว่าการที่โจทก์ซื้อที่ดินพิพาทจากการขายทอดตลาดโดยหลักแล้วก็ไม่มีกฎหมายใดบังคับให้โจทก์ต้องเข้าไปตรวจสอบก่อนว่า ใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง เพราะเป็นการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาล โจทก์ย่อมเชื่อโดยสุจริตว่าเมื่อซื้อที่ดินมาจากการขายทอดตลาดแล้วจะต้องได้รับสิทธิในที่ดินที่ซื้อมานั้น โจทก์ย่อมได้รับความคุ้มครองแม้ปรากฏภายหลังว่าที่ดินพิพาทที่เป็นนส.3เนี่ยไม่ใช่ของสก็ตามนะครับก็หมายความว่าการโอนที่ดินที่เป็นนส.3เนี่ย ผู้ที่มีชื่อเนี่ยเขาสามารถที่จะโอนในการส่งมอบการครอบครองนะครับ เมื่อ ไม่ใช่ที่ดินของสซึ่งเป็นผู้ที่ถูกระบุในนส.3และมีการขายต่อไป โจทก์ซึ่งเป็นผู้ซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีก็ย่อมได้รับความคุ้มครองตามมาตรา 1330 เพราะโจทก์นั้นอะไรครับเพราะโจทก์นั้นสุจริตนะครับเป็นผู้ซื้อทรัพย์ตามคำสั่งศาลโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนนะครับ มาเรื่องต่อไปครับก็คือ ซื้อทรัพย์สินโดยสุจริตตามคำสั่งศาลต่อมาครับมีผู้ครอบครองทรัพย์สินโดยการครอบครองปรปักษ์ ผู้ที่ครอบครองปรปักษ์ในที่ดินจะอ้าง หรือสู้นะครับ ผู้ซื้อทรัพย์สินโดย คำสั่งศาลตาม กรมบังคับคดีได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่ได้เพราะอะไรเพราะคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 15816/2557 151816/2557 ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. 2557 บอกว่า แม้ผู้ร้องที่สอง ได้มาซึ่งที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์นะครับสิทธิ์ของผู้ร้อง เนี่ยยังไม่ได้จดทะเบียนผู้ร้องย่อมไม่อาจใช้ยันโจทก์ทั้งสอง ซึ่งเป็นผู้ซื้อ และได้สิทธิ์ในที่ดินพิพาทมาโดยเสียค่าตอบแทนและโดยสิทธิ์และจดทะเบียนสิทธิโดยสิทธิ์แล้วได้ตามมาตรา 1299 วรรค 2ผู้ร้องที่2ไม่มีสิทธิ์ขอให้เพิกถอนคำสั่งของศาลเกี่ยวกับการบังคับคดีขายทอดตลาดนั้นได้นะครับตามมาตรา 1330 นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ คนที่ครอบครองปรปักษ์ที่ดินไม่สามารถที่จะสู้ คนที่ซื้อทรัพย์สินโดยสุจริต นะครับตามคำสั่งศาลจากกรมบังคับคดีได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวฐานนะครับเพราะว่า อันนี้มันจะเกิดขึ้นกรณีที่เราครอบครองที่ดินของผู้อื่นนะครับแล้วเราเห็นว่าเจ้าพนักงานคดีเนี่ย ได้มาปิดประกาศขายทอดตลาดนะครับแล้วเราบอกเฮ้ยเราครอบครองปรปักษ์เราก็จะไปยื่นคำร้องต่อศาลได้ไหม คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 15816/2557 ตัดสินไว้เมื่อปี 2557 บอกว่า คุณไม่มีสิทธิ์มายื่นนะครับร้องครอบครองปรปักษ์นะครับ ก็จบในตอนที่ 219 นะครับซื้อที่ดินจากกรมบังคับคดีตามคำสั่งศาลย่อมได้รับความคุ้มครองนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ